5 ปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุ 1. ขับรถเร็ว เป็นสาเหตุหลักอันดับแรกของการเกิดอุบัติเหตุ เมื่อทำความเร็วสูงเกินกว่าอัตรากฎหมายกำหนด คนขับจะควบคุมรถหรือหลบหลีกได้ยากขึ้น และเพิ่มความรุนแรงเมื่อเกิดอุบัติเหตุ 2. การใช้เครื่องมือสื่อสารขณะขับทำให้มีสติและสมาธิลดน้อยลง ไม่ทันได้สังเกตรอบข้าง อาจเฉี่ยวชนกับรถคันอื่น เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ 3. เมาแล้วขับ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ประสิทธิภาพการขับขี่ยานพาหนะลดลง 4. ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเช่น ขับรถย้อนศร แซงในที่คับขันเป็นต้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น 5. ไม่สวมหมวกกันน็อก โอกาสรอดต่ำมาก หากเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ศีรษะกระแทกพื้น ไม่มีหมวกกันน็อกป้องกัน อาจส่งผลอันตรายถึงแก่ชีวิตได้